มาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ วันอาทิตย์ที่ 24 เมษายนนะครับ อัปเดตตลาดเซ็ตตอนนี้เหมือนเดิม เซ็ตยังเหมือนเดิมนะ ยังอยู่ในกรอบ side way นะครับ แล้วก็น่าจะยังบีบอยู่แถวๆนี้ พรุ่งนี้วันจันทร์ก็เท่าที่ดูฝั่งอเมริกาปิดไปเมื่อวันศุกร์ตอนกลางคืนเนาะ ก็ลบเยอะอยู่ ลบ 2% ได้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็น่าจะมีแนวโน้มที่กระโดดลง กระโดดเปิดลงนะครับ ก็มา test แถวแถวแนวรับแถวเนี้ย แถวแถว 1,677 1,680 นะครับ ก็น่าจะเปิดลงประมาณ 10 จุด โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าเซ็ตเนี่ย ช่วงนี้ก็คือ outperform ถ้าเทียบกับตลาดโลกอื่นๆนะครับ ถือว่าแข็งแกร่ง คือที่อื่นคือมันจะเทลงมาเป็นแนวโน้มขาลงเลยนะฮะ แล้วก็มี rebound กลับขึ้นมาก็เทกลับลงมา แต่เซ็ตนี่คือ ถ้าเราดูนะฮะ มี panic ลงมารอบนี้ทีเดียว แล้วก็ยังยืนแข็งอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่า outperform ถ้าเทียบกับที่อื่นนะครับ แล้วในส่วนของตลาดเล็กๆ ตลาดSset หรือว่าตลาด MAI ก็ยิ่ง outperform เลยนะครับไหนลองดู MAI เป็นยังไงบ้าง น่า MAI ก็จะ new high เอา new high เอาไปละนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น false break หรือเปล่า แล้วเทกลับออกมา ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ดูตามปัจจุบันนะครับ ก็ถ้าตลาด MAI เป็นแบบนี้ มันก็จะมีหุ้นตัวเล็กๆนะครับ วิ่งจี๊ดๆขึ้นมาให้เราเทรดกันบ้าง เหมือนเดิมนะครับ ตลาดเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรมาก ไปโฟกัสที่หุ้นที่ performance ของเราก็พอ แล้วก็คุมความเสี่ยงพอร์ตของเราไว้ให้ดีนะครับ โอเค เราก็เริ่มอัปเดตหุ้นต่อนะฮะสำหรับกลุ่มที่นำตลาดก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมว่าคนน่าจะรู้แล้ว ผมว่าupside อาจจะค่อนข้างจำกัด แต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะวิ่งได้อีกเยอะนะครับ อย่างกลุ่มโรงพยาบาลนะฮะ มันก็ไอ้พวกตัวเล็กๆ หรือว่าหลายๆตัวที่เรารู้กันอยู่อย่างพวกTHG พวกนี้มันก็วิ่งไปไกลจนเราก็คงไม่สามารถเข้าไปวางแผนเทรดจำกัดความเสี่ยงได้นะครับ เพราะว่าวิ่งไกลมาก ก็มากลับมาดูตัวที่มันยังไม่แรงมาก อย่างพวก bch หรือว่าจุฬารัตน์นะฮะสองตัว ก็เริ่มมา แต่ว่ามันก็ค่อนข้างช้า อย่างตัวนี้ก็จะมีสัญญาณซื้อมาตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ที่วางแผนกันไว้ก็คือ ซื้อได้แต่ stop loss แถวแถว20 บาท โอเค สรุปว่าลงมา test ก็ไม่หลุดนะครับ ก็จะได้ออเดอร์แถวนี้กับแถวนี้อีกทีหนึ่ง นะฮะแล้วก็เด้งขึ้นมาตรงนี้แล้ว เด้งขึ้นมาตรงนี้ก็สามารถ ขายได้บางส่วนนะครับ บางส่วนเราก็ถือต่อ ส่วน chg CSG ก็จะคล้ายๆกันนะฮะ หลังจากที่สัญญาณซื้อเบรกตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ไม่หลุดแนว stop loss นะครับ ที่ตั้งเอาไว้ ก็ขึ้นมาหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เราก็ run trend ต่อไป กลุ่มนี้ก็ยังแข็งแกร่งนะครับ ยังไม่มีนัยยะอะไร กลุ่มต่อมาจะเป็น Ict Ict ตอนนี้ก็จะมี 2 ตัวนะครับสำหรับ week นี้ก็จะเป็น iLink iLink ก็จริงๆก็ให้ไว้หลายสัปดาห์แล้ว นะครับ หลังจากที่มันพักลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเลยนะฮะ มันไม่ออกข้างละ ก็ถือว่า perform ได้ดีเกินคาด นะฮะ ทบทวนกันหน่อยนะครับว่าตัวนี้ทำไมถึงมองว่ามันดูดีก็คือตั้งแต่มัน รอบที่ SET เท panic ลงมารอบนี้แล้วมันก็กลับมา ยืนแถวนี้อย่างรวดเร็วนะฮะก็คือเป็นอาการของหุ้นที่อยากจะขึ้นไม่อยากลง นะครับ จังหวะ panic โอเคมันก็มีแรงขายออกมาเป็นเรื่องปกติ พอจังหวะนี้มันกลับมาเร็วนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีในการหาจังหวะซื้อนะครับ จังหวะซื้อก็คือควรจะซื้อประมาณแถวๆนี้ ไม่ต้องไล่แถวนี้ หรือไม่ก็ลงมาให้มันใกล้ๆแนวรับนะครับ แนวรับมันก็จะมีแนวรับ แถวๆนี้ นะฮะจุดซื้อก็คือจะสะสมประมาณแถวๆนี้ จุด stop ก็อาจจะใช้เป็น low ฐานแถวนี้นะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ stop อย่างวันนี้มันก็มี overlap ลงมา แต่มันก็กลับมายืนได้ก็โอเค คือส่วนมากเวลาผม stop loss เนี่ยผมจะรอให้มันปิดวันนะ ปิดวันระหว่างวันมันมีโอกาสหลุด stop แหละ สักประมาณแบบ3 4 4โมง4โมงกว่า4โมงกว่าขึ้นไปถ้ามันยังมาแช่อยู่แถวแถวโซนที่ต้องขายทิ้งแล้วผมอาจจะขายทิ้ง นะครับแต่ระหว่างวันคือตั้งแต่เช้าถึงก่อน4โมงเนี่ยมันจะมาเล่นแถวจุดที่หลุด stop loss ผมก็ยังไม่ขาย นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย บางทีเราต้องเผื่อนิดนึง position นะครับเพราะว่าสมมติว่าเรากำหนดจุด stop loss ไว้ที่ 8.5 เอ้ย 8.7 นะฮะ เราก็คำนวณ position size แล้วว่าโอเคเราอาจจะขายได้ประมาณ 8.5 บางทีหุ้นบางตัวระหว่างวันมันเทลงถึง 8 เนี่ย บางทีก็ต้องเผื่อๆนิดนึงเผื่อ position นิดนึงสมมติเราควรจะซื้อได้10,000หุ้น เราคงไม่ได้คำนวณว่าชั้น stop loss 8.7 เราต้องคำนวณไว้ก่อนเลยนะครับ stop loss สัก เผื่อ slippage เผื่อมีการ overlap ก็คือ stop ไปเลยสัก 8.4 อย่างเงี้ยเผื่อไปอีกสัก 3-4 ช่องไปเลย นะส่วนมากผมจะทำประมาณนี้ ผมจะไม่คำนวณ risk จาก 3.7 จะคำนวณเผื่อไว้อีก เพราะบางทีมันหลุดทีมันหลุดแท่งยาวก็มีนะมันก็ต้องยอมรับกันไปนะครับความเสี่ยงตรงนี้ Ict อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น svoa นะครับที่ โอเคค่อนข้างผันผวนสูง นะครับยิงขึ้นมาตรงนี้พักลงไปยาวๆแล้วก็ยิงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ ตัวนี้จุดเข้าก็จะอยู่ประมาณ 3 จุดไม่เกิน 3.72 แถวๆนี้ลงมาถ้ายิ่งลงมาใกล้ๆตรงนี้ก็ยิ่งดีนะ 3.7 ปลายๆ 3.8 ก็จะถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีแล้วเอา 3.72 มา stop loss เลยก็ได้ตัวนี้ นะครับเพราะเดี๋ยวเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็น่าจะวิ่งขึ้นมาแล้วก็ถือว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย เพราะมองว่าถ้าหลุดโลตรงนี้มันน่าจะลึกไปนะฮะลึกไป ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับ risk reward เราเอาฐานตรงนี้ก็พอแล้วถือว่าตรงนี้เป็น overlap ไปเลย นะครับแล้วก็มันกลับขึ้นมายืนได้โอเคสวยแต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ทีหนึ่งมันผมว่ามันน่าจะเอาหลุดโลแล้วแหละถ้ามันจะเอาลงมาโซนนี้นะ อันนี้มันเหมือนเป็นค่อนข้างเป็นประสบการณ์และจินตนาการนิดนึงนะ ผมว่ามันไม่น่าจะเอาลงมาถ้าเอาลงมาก็คือมันน่าจะทำให้หลุดแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ stop loss ให้ใกล้ขึ้นมาหน่อยแล้วมันค่อนข้างผันผวนแรงนะฮะเวลาหุ้นผันผวนแรงเนี่ย ผมจะ ไม่ได้เผื่อให้มันเยอะเอาเป็นว่าเราขายให้มันสั้นไว้ก่อน นะครับ ก็คือประมาณ 3.72 ส่วนจุดซื้อแน่นอนเราอยากซื้อในจุดที่ได้เปรียบที่สุดก็คือใกล้ จุดตัดขาดทุนนะครับ ก็ลองดูถ้ามันลงมาเราก็รับถ้ามันหลุดก็ทิ้ง จริงๆ concept ทุกๆตัวเนี่ยจุดเข้ามันก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้หมดเลย บางทีกำหนดจุด stop loss ขึ้นมาแล้วบางคนถามเข้าตรงไหนดี คือคำตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยคือผมอยากเข้าในจุดที่ใกล้ จุด stop loss ที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะจะสามารถซื้อ position ได้เยอะ แล้วก็คัดสั้นๆ แต่บางทีเราก็ไม่มีทางเลือกใช่ไหมฮะ มันไม่ลงมาให้เราซื้อ เราก็ต้องซื้อไปก่อน เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลงมาหรือเปล่า บางทีมันอาจจะวิ่งไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดเรามานั่งรอซื้อตรงนี้มันก็อาจจะ ไม่ทันแล้วตกรถ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือ ซื้อเป็น2ไม้ ซื้อไปก่อนนะครับ แล้วถ้าลงมาตรงนี้ โซนนี้ก็ คำนวณ position แล้วก็ซื้อไปอีกไม้หนึ่ง อันนี้แล้วแต่นะฮะอาจจะบางคนอาจจะเป็น2ไม้3ไม้ แล้วแต่แต่ปกติผมจะทำแค่2ไม้ โอเค ต่อมาจะเป็น กลุ่ม โรงแรม โรงแรมก็ยังเป็น2ตัวเดิมคือ centel กับ shr shr ก็ perform มาค่อนข้างดีนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วง โอ้ ขึ้นเยอะแฮะ นะตัวนี้ก็ไม่ทันดู กับ centel centel ก็โอเคนะครับ กราฟยังสวยอยู่ไม่มีอะไรต้องกังวล ต่อไปเป็นกลุ่มTransport ก็จะมีสายการบิน นะครับ ที่ให้ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ก็ perform ขึ้นมาใช้ได้นะครับ ถือว่าแข็งแกร่งดี หลังจาก overlap ตรงนี้ขึ้นมายืนสวยๆนะครับ volume ลด แล้วก็เบรกขึ้นมานะครับ แล้วก็ซื้อไป จุด stop loss เปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่า จะได้ สื่อความหมายได้ชัดเจน โอเค อย่างล่าสุดถ้าเราซื้อตั้งแต่เบรกตรงนี้นะครับ จุด cut เอาเป็นตรงนี้เลย แต่ตอนนี้วิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ วิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้ว 11 บาท 50 ตังค์ ทำยังไงอาจจะแบ่งเป็น2ไม้ก็ได้ ไม้หนึ่งขายไปก่อน แถวๆนี้ เพราะว่ามีกำไรบางส่วนนะครับ แต่ตรงนี้มันอาจจะสั้นไปนะฮะ ตรงนี้มีแนวต้าน ถ้าหลุดตรงนี้ขายไม้หนึ่ง ถ้าหลุดฐานตรงนี้ขายไม้หนึ่งอย่าแบบนี้ก็ได้ นะฮะจุดขายเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างอิสระสำหรับทุกคนเลย คือ มันต้องเอาไป apply ในหุ้นแต่ละตัวกันเอาเองเลย เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยอุปนิสัยของ Product แต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ ทีนี้เรามีวิธีไหนบ้างอ่ะ เราก็ list ออกมาก็ได้ นะครับ ขายตามแนว base ขายตามแนวต้านที่ผ่านมานะครับ มันผ่านขึ้นมาได้ ก็หลุดก็ขาย ไปหน่อยนึง เผื่อมันแค่แลบขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นต่อนะครับ มันก็ยังมีบางส่วนที่เราถือต่อได้ อีกส่วนหนึ่งถ้ามันลงมาแล้วหลุดนี่อีก อันนี้เราทิ้งหมดนะครับ ทุกกรณี ทุกกรณี แต่ถ้าไม่หลุดเลยขึ้นไป โอเค เราซื้อตรงนี้ ที่ 10 11 บาทสมมติ นะครับ แล้วก็ stop loss แถวแถว10 บาท บาทหนึ่งแล้วกันอ่ะสมมติ 10 บาทเลย จุดขายจุดแรกก็จะไปอยู่แถวแถวเพื่อเอาrisk reward 2R นะครับ ก็จะไปอยู่แถวแถว13 บาท เปลี่ยนสี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขายไปก่อนเลยไม้หนึ่ง 20%ก็ได้ 30%หรือขายครึ่งหนึ่งเลยก็ได้เท่าที่ซื้อมานะครับ ต่อไปเป็นกลุ่ม commerce โอเค commerce dohome ก็มีย่อมาหน่อยนะครับ มี dohome มี global crc ไม่หน่อยนะ รู้สึกว่าจะย่อเยอะ โอเค ตัวนี้ผมยังไม่ได้เลื่อน stop loss นะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ถึงมันจะทำฐานขึ้นมา ก็ถือต่อไป ถ้าหลุดตรงนี้ก็ขาย global สยาม global สยาม global ก็ยังทำ base อยู่ครับ ยังไม่เบรกขึ้นไป เหมือนจะเบรก แต่ก็โอเค base มันยังคงใช้เวลาน้อยไปนะฮะ อาจจะใช้เวลาเพิ่ม อีกสัก 2-3 สัปดาห์เดือนหนึ่งก็รอดูครับ ไม่เป็นไร ส่วนตัว property นะครับ ในกลุ่ม property ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น ตอนแรกก็จะมีแค่ centel กับ amata ไหนดูซิ โอเค Amata ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แข็งแกร่งอยู่ โอเค เซ็นทรัลก็ยัง <coughs> ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปิดได้สวย วันศุกร์เหมือนจะย่อมาเยอะนะครับ แต่ปิดหายได้ ก็โอเค ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีตัว J Asset ตัวนี้ break new high ลบหน่อย คือตัวนี้ตอนมันเบรกไปแรงๆก็ไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้ดู เพิ่งมาเห็น เหมือนกันนะครับ ก็เลยเห็นว่ามันมีการเทลงมาแรงๆตรงนี้ แล้วก็มีการลดของวอลลุ่ม แล้วก็กลับมายืนโซนนี้ได้ กลับมายืนได้ก็ถือว่า โอเค ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ก็เอาจุด stop loss ก็ 4.85 แถวๆนี้เลย 4.84 นะครับ 4.84 จุดเข้าก็อย่างที่บอกเลยฮะ ก็ ใกล้จุด stop loss ยิ่งใกล้ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าถ้ามันจะไปเราก็อาจจะไม่ได้ของนะครับ มันก็ต้อง trade off กัน เสมอนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น nusa ก็ยังไม่ได้เบรกอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำทรงประมาณว่า โอเค มีตรงนี้ นะครับ เป็นคัพขึ้นมาแล้วก็ ลุ้นว่าตรงนี้ก็จะ แป๊บหนึ่ง โอเค เอาใหม่นะฮะลุ้นตรงนี้เป็น handle นะครับ แล้วก็ไป หรือว่าจะสั้นกว่านี้ อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ ก็รอดู อันนี้ก็จะเป็นจังหวะเก็บนะครับ จังหวะเก็บ ตรงนี้วอลลุ่มค่อยๆน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะฮะ ก็ยังไม่ต้องเข้าก็ได้ คือเราจะรอมันเบรกก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ด้วยนิสัยของมันเวลาเบรกมันค่อนข้างไกล นะ มันจะแบบเบรกเป็นแท่งปืดขึ้นไปแรงๆ ซึ่งถ้าเราไปรอวันเบรกเนี่ย ก็ risk reward ก็จะค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ แต่เรารอมันสมมุติว่าถ้าเกิดวันที่เราเห็นมันมาอยู่แถวๆนี้ แถวๆต้นเดือนหน้า ต้นเดือน พฤษภาวอลลุ่มลดลดลด อาจจะเก็บบางส่วนนะครับ เก็บบางส่วน เก็บไปเลย นะครับ จะซื้อเท่าไหร่ก็ลองเก็บไป แล้วก็ stop loss จะเปลี่ยนสีแดง แล้วก็ stop loss ใต้นี้เลยนะครับแถวๆบาท 49 ถ้าหลุดมาก็ขาย สังเกตว่าก็ค่อนข้างชิดนะครับ ชิดถ้าเราซื้อที่ซื้อ ใช้กลยุทธ์ซื้อแบบนี้ข้อเสีย นะครับ อย่างที่พี่จ้ำบอกเมื่อวาน อาจจะต้องรอก็คือต้องมีต้นทุนทางเวลาในการรอ แต่สำหรับคนที่ซื้อเบรกนะครับ มันก็จะ ชัดเจนว่ามันเบรกแล้ว มันเบรกแล้วทีเนี้ยมันจะตบลงมา หรือว่ามันจะขึ้นเลยก็คือมันก็ตัดสิน อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่ามันจะขึ้นหรือจะลง แต่ถ้าเราซื้อระหว่างที่มันสะสม เราก็ต้องรอข้อดีคือเราก็ได้ต้นทุนที่ได้เปรียบ นะครับ โอเค ตัวต่อไปเป็น อันนี้ไม่ต้องดูเลย jmt รู้สึกว่าโอเคมากๆนะครับ ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็ถือต่อ com7 ไม่มีอะไรตัวนี้สะสมอยู่ อ๋อ มี sisb sisb คงไม่ใช่จุดเข้าแล้วนะฮะ จุดเข้าก็คือตั้งแต่ตอน เปิดแกลบมาวันนี้ นะครับ ก็จริงๆก็เข้ายากตัวเนี้ย คือตอนเราเห็นมันก็คือตรงนี้แล้ว วันจันทร์เปิดมามันก็เปิดแกลบมาตรงนี้ นะฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเข้ายาก เข้าก็จะเข้าได้น้อย เพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างชันนะครับ ตัวนี้ก็เนิบๆ ตัวนี้จะเป็นหุ้นเนิบๆนะครับ Global Green ตัวนี้จะผลิตตัวสารเคมีที่ใช้ ผลิตพวกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ดูสำหรับ เทคนิคสักเท่าไหร่นะ คือตัวนี้ชอบส่วนตัวเลย เพราะว่า มันผลิตตัวสารที่ไว้ผลิตแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าใช้กัน มันเป็นของจำเป็นสำหรับปัจจุบันเนี่ย มันเป็นปัจจัยเลยแหละนะครับ ปัจจัย 4 ปัจจัย 5 ปัจจัย 6 ผมก็เลยก็ซื้อตัวนี้เก็บแล้วก็ดูกราฟมันก็โอเคทรงดีนะครับ ก็ยังซื้อได้ คือการที่เราเทรดไม่จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ใดกลยุทธ์หนึ่งนะครับ เราสามารถ เทรดกลยุทธ์หลายๆกลยุทธ์ได้ถ้าเราสามารถวางแผนได้ นะครับ เคลียร์ชัดเจนกับตัวเองว่าอันนี้หุ้นตัวนี้แผนเราเป็นยังไง หุ้นตัวนี้แผนเราเป็นยังไง นะครับ แต่ละตัวต้องมีการควรจะมีการจดแผนเอาไว้ด้วย จะจดในสมุดก็ได้ จดใน Excel ก็ได้ so so โอเค ตัวนี้ขึ้นมา ทำทรง ค่อนข้างดีนะครับ รอดูอีกนิดนะครับตัวนี้ อยากให้มัน sideway ออกไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วค่อยเบรก จะสวยนะครับ จะมีแรงส่งที่ดีขึ้น ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปยังดูเร็วไปนิดนึงนะฮะ ดูเร็วไปนิดนึง ก็เอาไว้เฝ้านะครับ เอาไว้เฝ้าดูตัวนี้ so แล้วก็มีตัวไหนอีกตัวอื่นๆ tog tog อันนี้พักตัวมาค่อนข้างนานนะครับ แล้วมันก็มีแนวรับแถวนี้ โอเค มันมีการ overlap ลงมา 2 รอบ แล้วก็รีบกลับขึ้นมานะครับ volume ลดลงมาอย่างมีนัยยะเลย ก็เลยมองว่าตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ที่จะเป็นจุดกลับตัวแล้วนะครับ จุดกลับตัวแล้ว แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างแรงมา 2 วันนะครับ ถ้ามันแรงต่อไปคือปล่อยนะฮะ ปล่อย รอย่อมาแถวนี้ แถวนี้ แถวนี้ จริงๆก็จริงๆจุด stop loss มันก็ไม่ไกลนะ เอาเป็น 9.75 เลย แต่คือมีความเป็นไปได้สูงที่จะกลับเข้ามา sideway โซนนี้นะ หุ้นทรงอย่างเงี้ย มันจะยังไม่อยู่ดีไปโดยปกตินะ แต่บางตัวก็เป็นไปได้ที่จะพุ่งขึ้นไปเลย แล้วก็ไปสะสม พุ่งขึ้นไปเลยคือ แล้วก็ไปสะสมแถวนี้เลย ออกข้าง บางตัวก็จะกลับมาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ เล่นตรงนี้ให้รำคาญ แล้วตบหลุดอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วค่อยไปนะครับ ก็ดูทรงแล้ว แต่ดูทรงแล้วน่าจะเอาตรงนี้ stop ดีกว่า คือถ้ามันลงมาเนี่ย มันจะใช้เวลาตรงนี้อีก เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาละนะครับ ก็ยอมตัดขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดซื้อก็คือพยายามเอาให้ใกล้ 9.75 ที่สุดนะ ก็ซื้อสัก 9.8 9.85 นะครับตัวนี้ก็ทรงสวยนะครับ หลังจากที่พักตัวมาอย่างยาวนานปึ๊บ แล้วก็เริ่มมีวอลลุ่มนะครับ มีความผันผวนสูงตรงนี้ แต่ว่าก็ค่อยๆเป็นขาขึ้นขึ้นมานะครับ สังเกตว่ายกโลยกไฮไปเรื่อยๆ ถือว่าตรงนี้เป็นเบสนะครับ จุดซื้อก็ใกล้ๆจุด stop loss ที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ต้องซื้อเลย นะครับ ตรงนี้ต้องไปบริหารกับเราเองนะเรื่องจุดซื้อเนี่ย เพราะจริงๆ จุดซื้อที่ดีที่สุด อย่างที่บอกใกล้จุด stop loss ที่สุดคือดีที่สุด แต่ถ้าไม่ได้มันก็ไม่มีทางเลือกนะ ตลาดมันจะบอกเราเองนะครับ ตลาดเลือกเราไม่ใช่เป็นคนเลือก ว่าเราจะ take risk ตรงไหนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ แปะไว้ที่คอมเมนต์นะฮะ อันนี้ไม่ได้เอาหุ้นทุกตัวมาเปิดนะครับอ๋อแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวลืมอัปเดตตัวหนึ่งเป็นกลุ่มพวก food Sappe โอเค Sappe มาสวยนะครับหลังจากที่ overlap มาตรงนี้สะสมตรงนี้ออกข้างนะฮะก็มีจุดซื้อตั้งแต่แถวๆนี้ ตรงนี้สะสมก็ถือรอถือรอแล้วก็เบรกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างสบายตัวสำหรับ Sappe จุด stop loss ก็อัปเดตมาเป็นเลื่อนขึ้นมาเป็นแถวๆ28.50 นะครับ แล้วจนกว่ามันจะขึ้นไปทำ base อันใหม่นะครับ แล้วค่อยเลื่อน stop loss ขึ้นไปอีกทีหนึ่งโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ